ผู้คนมักชอบและไม่ชอบอะไรในตัวคุณกันนะ แต่ไม่กล้าพูดอ่าสวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปแบบ Random นะคะ มาเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคนรอบๆตัวคุณเนี่ยนะคะเขาชอบและไม่ชอบอะไรในตัวคุณอ่ะก่อนอื่นให้คุณตั้งจิตตั้งสมาธินะคะ ส่งพลังงานมาให้ไพ่มาให้แม่หมอนะ เรามาดูกันก่อนว่าเขาชอบอะไรก่อน เอาเอาความชอบก่อนนะ ผู้คนมักชอบอะไรในตัวคุณ แม่หมอขอห้าใบจ้ะ อ่ะใบแรกนะคะ เด็กถือดาบ สามดาบค่ะ The Death เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ High Priestess นะคะ ใต้สำรับนะคะเป็นหกเหรียญนะคะ แน่นอนสิ่งที่ผู้คนชอบในตัวคุณนะคะ อย่างแรกก็เป็นความใจดีก่อน เป็นความใจดีที่มักจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนรอบข้าง แล้วก็ความเก่งนะคะ ความเก่งในด้านของการงานต่างๆอ่ะ เอ่อคนที่เข้ามารับชม Random นี้นะคะ ส่วนใหญ่อาจจะอายุน้อยๆต้องแบบอาจจะต้องทำงานกับคนที่อายุมากกว่า หรืออะไรแบบนี้ก็เป็นต้นคนคนรอบตัวอะไรเงี้ยอาจจะมีคนที่อายุมากกว่าเยอะ เขาก็ค่อนข้างเอ็นดูค่อนข้างมีความรู้สึกว่าเออตัวเราเนี่ยตัวคุณเนี่ยนะถึงแม้อายุแค่เนี้ยแต่ดูแล้วทำอะไรได้แบบเก่งอ่ะได้แบบทำอะไรได้เยอะถึงถึงมีความเป็นเด็กเป็นอะไรแบบนี้ก็จริงนะคะ แต่ว่าก็สามารถทำนู่นทำนี่ทำอะไรได้ไม่กลัวเออเรียกได้ว่าไม่กลัวดีกว่าไม่แล้วก็มีความกล้านะคะ มีความกล้ามีความไม่กลัวใครพร้อมลุยพร้อมไฟตลอดเลยมีเออมีเขาเรียกอะไรนะมีมีบางอย่างในตัวอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ดูแล้วมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่กล้ากล้าแล้วก็ลุยทำทั้งด้านการงานก็ทำงานเก่งนะคะ ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์คนนึงแม้ไม่ต้องอะไรมากมาย แม้แค่เพียงนิ่งแค่ไม่ต้องอะไรมากมาย คุณก็ดูโดดเด่น คุณก็จะดูเก่งดูแบบแบบมีออร่าดูแบบว่าเออดูดูภายนอกแบบว่าไม่ไม่ต้องมากค่ะเป็นเป็นคนได้น้อยแต่ดูเยอะดูมากอะไรอย่างเงี้ยเออในบุคลิกภาพของคุณอะไรอย่างงี้นะคะเออก็ประมาณเนี้ยอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ผู้คนไม่ชอบสิสิ่งที่ผู้คนนะคะมักไม่ชอบในตัวคุณคืออะไร หลังจากเราดูสิ่งที่ชอบไปแล้วนะสิ่งที่ผู้คนไม่ชอบในตัวคุณคืออะไรอ่ะใบแรกนะคะหนึ่งไม้ ใบที่สองนะคะ Justice เก้าเหรียญนะคะสองดาบ และสุดท้ายนะคะแปดไม้ ใต้สำรับเป็นควีนถือเหรียญนะคะ สิ่งผู้สิ่งที่พี่ผู้คนมักไม่ชอบจริงๆมันมีแค่จุดเดียวแหละ จุดเล็กๆจุดเดียวก็คือเอ่อคุณมักเป็นคนที่ อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปเนาะสิ่งที่ผู้คนชอบอะค่ะชอบที่คุณเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็จริง แต่บางครั้งไอ้ความเก่งของคุณอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยนะคะเชื่อมั่นเชื่อมั่นในความคิดในความรู้สึกของตนมากเกินไปนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นจุดเล็กๆนิดนึงนะคะที่ทำให้เหมือนกับแบบขัดใจเออขัดใจคนรอบข้างคนภายนอกว่าว่าเอ่อบางทีมันมีเยอะเกินเงี้ยมันก็ทำให้คนแบบหมั่นไส้เราหรือไม่ชอบเราอะไรแบบนี้นะคะนั่นแหละมันก็มีเป็นเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ทำให้ขัดใจผู้คนเนาะที่ผู้คนไม่ชอบเรานั่นเองค่ะก็คือตรงนี้แหละ แล้วก็ในบางครั้งอะไรเงี้ยคุณอาจจะมี เอ่อด้วยความที่ว่ามีความมั่นใจในความคิดของตัวเองมีความเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยจนบางครั้งคุณอาจจะแบบมีความสุขกับตัวเองโดยลืมลืมแคร์คนรอบข้างหรือว่าดูเหมือนไม่สนนะเออคนรอบข้างมักจะมองว่าคุณดูไม่สนนะ no สน no care ใครทั้งนั้นอะไรเงี้ยเออดูมั่นใจดูอะไรซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นส่วนเล็กๆที่ทำให้ผู้คนเนี่ยนะคะเอ่อมีความขัดใจแล้วกันมีความไม่ชอบในตัวเรานั่นเองจ้าก็ประมาณนี้นะคะคือคำตอบของพวกคุณนั่นเองจ้ะแต่ท้ายที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นยังไงขอแค่เรามีความสุขในแบบของเรานะคะและไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วจ้า ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะเอ่อก็สามารถทักเข้ามาพูดมาคุยกันหลังไมค์ได้นะจ๊ะใครชมคลิปแล้วพลังงานไม่ตรงไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องราวของเราอยากเช็คให้ชัวร์เช็คให้แน่ใจไปเลยว่าเรื่องราวจริงๆของเราเป็นยังไงนะคะก็สามารถมาดูดวงมาเช็คพลังงานส่วนตัวได้จ้าส่วนใครอยากจะมีความรู้ด้านไพ่นะคะอยากอ่านไพ่เป็นวิเคราะห์ไพ่เป็นนะคะเอ๊ะแม่หมออ่านไพ่ยังไงวิเคราะห์ยังไงนะคะก็สามารถมาสอบถามรายละเอียดมาลงมาเรียนไพ่ยิปซีกันได้จ้าโอเควันนี้ก็เท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ